คนจิ๋วรีวิวหนังสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาดูกันหน่อยว่าปี สองพันยี่สิบหก นี้ บนจอยักษ์อย่าง IMAX มีอภิมหาภาพยนตร์เรื่องไหนที่จ่อคิว ลงโรง IMAX ประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ให้เราได้สัมผัสกันบ้าง และนี่คือ สิบเอ็ด เรื่องจากพวกเราคนจิ๋วรีวิวหนังครับ
I got this. We're eleven ninety-six on that possible hit and run S U V.
เปิดต้นปีด้วยหนังเรื่องใหม่จากพระเอกคริสแพทที่จะต้องมาประชันบทบาทกับเรเบคก้าโฟกุสันกับไซไฟสุดระทึก เรื่องราวของระบบพิพากษาคดีโดยมี เอ ไอ เป็นผู้ตัดสินชี้ชะตาชีวิต นี่คือไซไฟโคตรเดือดจาก Amazon เอ็ม จี เอ็ม ผลงานผู้กำกับแวนเต็ดกับภาพยนตร์เรื่อง Mercy เก้าสิบ นาทีสั่งตาย ยี่สิบสอง มกราคม เรื่องที่ สอง กับภาพยนตร์เขย่าวขวัญที่มาพร้อมความโรแมนติกและ musical จาก Warner Brothers ที่จะเล่าเรื่องราวของเจ้าสาวของปีศาจแห่งแฟรงเกนสไตน์นำแสดงโดยคริสเตียนเบล พาคุณย้อนกลับไปสู่บรรยากาศยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กับความรักสุดสะพรึงใน The Bride ห้า มีนาคม
I can't remember.
Monstrous.
Is that me?
เรื่องที่ สาม กับโปรเจกต์อวกาศฟอร์มยักษ์ที่ดัดแปลงจากนวนิยายชื่อดังของแอนดี้เวียร์ที่จะมาเป็นภาพยนตร์นำแสดงโดยไรอันกอสลิงเรื่องราวของครูวิชาวิทยาศาสตร์ที่ตื่นขึ้นมาบนยานอวกาศที่ลอยเคว้งคว้างห่างจากโลกหลายล้านปีแสง ซึ่งเขาเป็นคนเดียวที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติให้รอดพ้นจากการสูญพันธุ์ได้กับภาพยนตร์เรื่องโปรเจกต์ Hail Mary ภารกิจกู้สุริยะ สิบเก้า มีนาคม เตรียมพร้อมผจญภัยไปกับช่างประปาอย่างมาริโอและลุยจิ การกลับมาครั้งนี้จะพาเราผจญภัยไปไกลถึงนอกอวกาศที่บอกไว้เลยว่าแฟนๆมาริโอจะต้องตื่นตาตื่นใจและเต็มอิ่มกว่าเดิม เพราะว่าหนังภาคนี้จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Super Mario Galaxy Super Mario Odyssey และ Super Mario Wonder เตรียมสัมผัสโลกสุดมหัศจรรย์และ Easter Egg กันอย่างจุใจกับ The Super Mario Brothers Galaxy Movie สอง เมษายน
You've been waiting a long time for this. The tracks are made, the songs are ready.
เรื่องที่ ห้า กับหนังชีวประวัติฟอร์มยักษ์ของราชาเพลงป๊อปอันดับหนึ่งของโลกจะมากระหึ่มอย่างยิ่งใหญ่บนจอยักษ์ IMAX และนำแสดงโดยจาฟาแจ็กสัน หลานชายแท้ๆของไมเคิลแจ็กสันกับภาพยนตร์เรื่อง ไมเคิล ยี่สิบสาม เมษายน
Thanks, man. I appreciate it.
They should do a reboot.
เรื่องที่ หก เป็นภาคต่อสุดระห่ำของสังเวียนนักสู้ข้ามมิติสุดเถื่อน ที่สร้างจากเกมดังกำลังจะกลับมาการันตีความมันโหดสะใจกว่าเดิม พร้อมเปิดตัวตัวละครใหม่ที่แฟนๆ รอคอยอย่างจอห์นนี่เคจกับ Mortal Kombat สอง สิบสี่ พฤษภาคม
Get over here!
Only the strong survive.
จากซีรีส์ขวัญใจมหาชนที่สร้างปรากฏการณ์ทั่วโลกทั้งบันเทิงและน่ารักทะลุจอของตัวละครเบบี้โยดาปีนี้ได้ฤกษ์ขึ้นจอยักษ์ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์กับ The Mandalorian and Grogu ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เรื่องที่ แปด การกลับมาของเรื่องราวกวนของเล่นในตำนานที่คราวนี้วูดดี้และบัซพร้อมทั้งผองเพื่อนต้องมาเผชิญหน้ากับศัตรูตัวใหม่แห่งยุคสมัยใหม่ นั่นคือแท็บเล็ตหรือนี่จะเป็นจุดสิ้นสุดของยุคของเล่นแล้วกับ Toy Story ห้า สิบแปด มิถุนายน
Thank you.
Hi there, I'm LilyPad. Let's play.
ปีที่แล้วเราได้เปิดจักรวาล ดี ซี ยุคใหม่ด้วยซุปเปอร์แมน ปีนี้สานต่อความมันสุดยิ่งใหญ่กับฮีโร่สาวแห่งดาวคริปตันที่จะมาเฟี้ยวซ่าบ้าพลัง นั่งคู่มากับเจ้าหมาน้อยคริปโตจอมดื้อกับซุปเปอร์เกิร์ล ยี่สิบห้า มิถุนายน
I am a girl who loves my island, and the girl who loves the sea.
เรื่องที่ สิบ ได้เวลาผจญภัยไปในท้องทะเลกับเจ้าหญิงแห่งโมทูนุยในฉบับคนแสดงกับผลงานล่าสุดในรูปแบบ Live Action จากดิสนีย์ที่มีแคทเธอรีนลากามาเป็นโมอาน่าและ The Rock ดเวย์นจอห์นสันจะมาเป็นเมาอีในโมอาน่า Live Action เก้า กรกฎาคม
One day I'll know how far I'll go. I am Moana.
After years of war.
และปิดท้ายของ list นี้ด้วยสุดยอดมหากาพย์ฟอร์มยักษ์จากคริสโตเฟอร์โนแลนกับเรื่องราวมหากาพย์โฮเมอร์เกี่ยวกับโอดิสซิอุสกษัตริย์แห่งอิทากาที่จะต้องเผชิญหน้ากับเหล่าทวยเทพและภยันอันตรายสุดจินตนาการในการเดินทางกลับบ้านที่ใช้เวลานานถึง สิบ ปี The Odyssey มหากาพย์โอดิสซี สิบเก้า กรกฎาคม เพื่อนๆรอหนังฟอร์มยักษ์เรื่องไหนกันอยู่ที่จะไปสัมผัสความยิ่งใหญ่แบบกระหึ่มเต็มระบบถึงใจบนจอยักษ์ IMAX ปีนี้กันบ้างครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่พวกเราคนจิ๋วรีวิวหนังอยากจะแนะนำภาพยนตร์บนจอยักษ์ IMAX ปีนี้ครับ